สวัสดีครับ พี่น้องครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับ กับไอ้หนุ่มหน้ามนคนลูกทุ่งครับผม มื้อนี้ก็สิ งดของเปรี้ยวนะครับตอนเช้าๆก็สิมากินของหวานครับผม ครับ สังขยาครับ สังขยาฟักทองครับ ทำเองมื้อเช้านี้เนาะครับ จะลองเบิ่งครับผม มาครับมา
ยามแลนกัดเขาน่ะนะใจคัก
อร่อยมันครับมัน มาครับมา เยี่ยมเยี่ยมครับ ครับครับครับ เอาของหวานครับมื้อนี้ของเปรี้ยวงดไปก่อนครับ เช้าๆครับผม ครับ ครับ จังไหนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ